มาเปเรามาแข่งควายกันมา <laughs> มาเลยตึง
โอ้หมุนด้า
ไปบวกมาละบวกมา
ตำตำ
อ่ะบวกมาบวก
ลบมาลบมาโอ้บวกหนึ่งยูเลียน
บวกตีอ่ะงององออ่ะอ๋อ
เอามาคือห่องคือข้วยเป็นโรคค่ะ
มันเป็นโรคขี้ขาว
บวกสองโอ้ย
ตึงไปบวกไปไปไปละบวก
ตำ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 
บวก
บวกอีกแล้ว
บวกสองอ่ะงอง
ไก่
งออ่ะงองอ
ไม่
งององอ
ไม่ได้เออไปงอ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 ขอบวกมาลูกบวกมาบวกหนึ่งบวกสองก็ได้บวกสองก็ได้บวกสองบวกสองบวกจอด
ลบ
ไม่ได้เดิน
ตึงอ่ะตึงอ่ะตึงไปไปละบวกละบวกบวกมาบวกมาบวกหนึ่งนะเด้อ
เออบวกแล้วคือไป
ว้ายลบ
ว้าย ถอยเออได้เว้ย
ว้าววับ ได้อะได้ได้ได้
เจ้าเป็นอย่าง
กะลุนเล่าอยู่มาเล่าสิดีใจ
ตึงตึงตึง
เจ้าเป็นอย่างเรียน
ลบว้าย
เอ้ยเออ
ลบเด้อ
โอ้ย
ลบ
ไล่มาไปมามาเขา
เอา บวกบวกโอ้ยลบขึ้นมา
เบิ่งกันนะมันเป็นจังได งอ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 บวกสองบวกหนึ่งห้ามติดลบแม่ขอขันเมื่อยางบวกนะกูสิไล่มึงไปไถนาเออนั่นแหละ
บวก
อ่า
บวกคือกันบวกในเด้อบวกในเด้อบวก
มา อันสีชมพูลบมา
อ๋อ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 
นึกใครตัวเจ้าหัวเจ้าได้เศร้าแล้วคอยนี่บ่ไปบ่มาบวกมาบวกมา
ไป
บวกไปถึงห้าสิบนะไม่บวกห้าสิบไม่ได้จอด
บวกอีหลีปาด
อ่า
เขาเดินที่หลังแต่เขาดังกว่าเรา
ไป
บวกสองอ่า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 
เป็นโรคแอนแท็กจริงไหม
เจ้าเบิงว่าเจ้าปากเปียเท่าเปียบอกโอ้ยลบหนึ่งมาอีกแล้ว
มันเป็นจังสีตีตึงตึง
ตามตาม
มาบวกมา
ตามลบมาลบมาจอดจอด
บวก โอ้ยลบอีกแล้วบ่ได้ฮอดแล้วค่ะอ่อง
ไปใส่บ่ได้ดอกเจ้าอยู่น้ำข่อยนี่ละมาไปบวกลูก
ลบลบ
ระวังจะได้ไปไถนา
ลบลบลบ
บวกมา
ลบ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  บวกโอ้ลบสอง
อ่า
ไป
อ่า
บวกบวกนะ
ไว้งามครูพี่น้องเอ้ย
บวก
มา
บวก
โอ้บวกหนึ่งอยู่เรียน
บวกไปแล้วงอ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 
เรียน ข่อยว่าเฮาบ่ไปใส่ดอกเลี้ยงควายสองตัวบัดนี้มันสิพาเฮาไปมันสิพาเฮาไปฮอดไปหาร้อยบวกมาลง
ไปแล้ว
บวกสองจาน
เอาลบ <laughs> เจ้าลบ
จ้า
บ่ฮอดใส่ดอกบ่ฮอดใส่ดอก
ข่อยว่าเจ้าก็ยี่สิบบาทข่อยก็ห้าสิบบาท
หนึ่งโอ้บวกหนึ่งอ่ะงองออออออ
ตัดตับตับบวกมาลูกบวกมาบวกก่อน
ติวติวติว
บ่บวกแค่ว่าลบหักหักนาน
ไม่ได้เดินจ้ะ
ลงไปซะ ไป
ไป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 
ไปละไปไปต่อไปต่อต่ออีก
โอ้บวกหนึ่งอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ยังไม่นิ่งไปบวกหนึ่ง
อ๋อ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 
เดี๋ยวมันห่วงคือยังคุ้ยสีซ้อนี่แหละเอ๊ะ
โอ้ลบลบ
ไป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 ครับ
บวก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 แน่แม่บวกแน่แม่
โอ้บวก
บวก
โอ้ยังไม่นิ่งบวกหนึ่งค่ะ
บวกหนึ่งอ๋ออ๋ออ๋อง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 ององอ
เรียน
หมอหมอหมอ
จะพาคุ้ยจะไปฉีดยาวัคซีนยักเทียบ่
บ่บ่
แต่ว่ามันดากเหี่ยวขอบวกลูกบวกสองจาน
ว้าวได้
ตึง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 อ่านอ่าน
ขอบวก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 
ปอด
บวก
เขาเรียนเจ้าไก่ไก่
โอ้งองออ๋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 อ
แปลตามไม่ทันนะคะ
ก็สิบ่ทันดอกคุ้ยข่อยมันอยากไปไปไถนาบวกสองลูกบวกสองบ่เอาลบ
บวกหนึ่ง
แหน
ไปไปไปบวกบวกไปบวกบวกบวกอ่ะบวกบวกบวกลบสองอีกแล้ว <laughs> ลบ
มาเอา
งอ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 
บวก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 แล้วบวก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 สองลูกไปไปไปหนึ่งโอ้ย
ลบสอง
ก็สิบ่ไปใส่มาใส่ดอกข่อยนี่เฮ้
บวกบวกบวกแน่แม่
บวกใด
บวกแน่แม่เอ้าบวกได้ก็ดีบวก
บวกนี่แล้ว
ลบ <laughs> อ๋ออ้อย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 บ่ว่าใช้เปลี่ยนอ้อยอ้อย
พอดีควายบ้านนี้
อ้อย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 อ๋อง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 อแอก
สิหอดจักเที่ยวมาเนี่ย
ก็สิบ่ได้กินดอกข่อย
บวกบวก
หนึ่งค่ะ
นั่น
เออ
เอา
ดึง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 งอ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 
โอ้ย
มา
มา
ไป
บวกสอง
สองไปหนึ่งไปสองไปหนึ่งไปสองได้หนึ่งอยู่
ว้าว
บวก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  บวกหนึ่ง
ลบแล้วนั่นโอ้บวกสองอยู่เว้ย
บวกสองอยู่เอองอ งองออ๋อ ไก่แล้วละตึงตึงตึง
ตะแลงแตงแตงตะแลงแตงแตงตับตับ
ตึงตั้มละละละตึงบวก
แล้วเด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 วงองอ
หนึ่ง
ถ้ายังเล่นได้บวกสองคือจบเลยนะคะ
ค่ะตึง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 
บวกหนึ่งอ่ะ
บวกหนึ่งก็ดีอ่ะงออ๋ออ๋องอ เฮ้ย โอ้โอ้
ติดลบอีกแล้ว มึงไม่ต้องไปใส่ดอกเด้อมือนี่
ไป
ดึง
งอ
กล้วยตัวนี้บ่คุณคุณพวกเขาคุณเห็นบ่
ละงองอ
จบ โอ้บวกสองเรียนถอย
งอ
เอา กล้วยเจ้าขึ้นเป็นสันๆว่ะ
ถ้ายังเล่นได้หนึ่งคือจบนะ
มันต้อง ค่ะ
ยายแปดไปลบอีกได้ป่ะเนี่ย
หนึ่งอีก
ถอยหน้ากับถอยหลังอยู่นี่
ขอคอละขอคอหนึ่ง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 มึงมาเออหนึ่ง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 มา
ลบหนึ่ง
แต่ว่าลบหนึ่งค่ะถอยไปก่อน
อ๋อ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  บอก
โอ้ย
ลบหนึ่ง ลบหนึ่งบวกแน่แม่บวก
เอาให้มันได้เสลียนข่อยรำคาญคุ้ยข่อยแล้วโอ้ โอ้
ว้าว งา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  ดึงดึงดึงอะไรดึงดึงดึงอะไรดึงดึงอะไรเดวเดวอะไรเดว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 
เรียนหัว
สับ
ตี
ตีมองใดตีใหญ่มองใดตีว่าใหญ่ขาน้อย